ผมไม่เห็นด้วยอีกแล้วกันนะกับ การที่คณะกรรมการเสียงข้างมาก ของพรบนี้ ได้มีการแก้ไขมาตรา 4 ในส่วนของคณะกรรมการ กัญชากัญชง และผมย้ำว่าในความเชื่อของสหประชาชาติและทั้งโลกเนี่ย กัญชายังเป็นยาเสพติดให้โทษร่างที่เข้ามาใหม่ ของกรรมาธิการ เป็นการส่อหรือพฤติกรรมให้เห็นชัดเจนว่า นำกัญชาไปสู่กัญชาเสรี เราต้องยอมรับว่า ปัจจุบันปัญหาการแพร่ระบาดของกัญชา ได้ส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางสาเหตุหนึ่งก็คือ เป็นสูญญากาศที่ เปิดให้กัญชาเสรีดังนั้นคณะกรรมการ16คนที่ ถูกเสนอมา ผมยกตัวอย่างง่ายๆที่สอบไปทางกัญชาเสรีคือปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นการแสดงให้เห็นว่าจะนำกัญชาไปสู่พาณิชย์ที่มาอีกอันหนึ่งคือประธานหอการค้าแห่งประเทศไทย จะให้ประธานหอการค้าเอากัญชาไปค้ากับใครประธานอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นี่คือตัวอย่าง ดังนั้นผมจึงไม่เห็นด้วยแล้วผมก็ยังอยากให้คงไว้ ซึ่งผบ.ตร.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลขาปปส.แล้วก็อีกส่วนหนึ่งถ้ากรมปกครองท้องถิ่นท่านตัดไปก็อาจจะเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยเพราะวันนี้การแพร่ระบาดของกัญชา มันเป็นการทำลายมนุษย์ ผมจึงไม่เห็นด้วยกับการแก้ของคณะกรรมการเสียงข้างมาก และผมก็อยากจะมองให้เห็นเป็นภาพสุดท้ายว่า ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะวิงวอนสภาแห่งนี้ ให้ร่างฉบับนี้ กลับไปแก้ไขใหม่ ให้มีการทำประชาพิจารณ์คณะกรรมการคุณใช้อำนาจอะไรไปขยายมาตราเสียมากมายและที่สำคัญก็คือ กัญชายาเสพติดเป็นการทำลายมนุษยชาติเป็นการทำลายทรัพยากรมนุษย์ของประเทศไทยครับขอบพระคุณมากครับ
เชิญท่านบนทวีสอดส่องครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชาติ ผมไม่เห็นด้วยอีกแล้วกันนะกับ การที่คณะกรรมการเสียงข้างมาก ของพรบนี้ ได้มีการแก้ไขมาตรา 4 ในส่วนของคณะกรรมการ กัญชากัญชง ท่านประธานที่เคารพครับ คณะกรรมการชุดนี้ สะท้อนให้เห็นว่า เป็นการผลักดัน ให้กัญชา ซึ่งในความเชื่อของผม และผมย้ำว่าในความเชื่อของสหประชาชาติและทั้งโลกเนี่ย กัญชายังเป็นยาเสพติดให้โทษ เพราะโดยเฉพาะวันนี้เรายังไม่ยกเลิกที่ประเทศไทยไปตกลง ระหว่างประเทศ เรื่องอนุสัญญา ตัวยาเสพติดให้โทษคศ 1966 แล้วก็ อนุสัญญา วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท 1971 ซึ่งมีการควบคุม และ จำกัดการใช้กัญชา ให้เป็นยาเสพติดให้โทษ พอเรามาตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมา เราจะเห็นว่า เดิมนั้นผมไม่ได้สงวนไว้เนื่องจากว่าร่างที่มายังพอมีการตรวจสอบและถ่วงดุลอยู่ได้บ้าง แต่พอร่างที่เข้ามาใหม่ ของกรรมาธิการ เป็นการส่อหรือพฤติกรรมให้เห็นชัดเจนว่า นำกัญชาไปสู่กัญชาเสรี เราต้องยอมรับว่า ปัจจุบันปัญหาการแพร่ระบาดของกัญชา ได้ส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางสาเหตุหนึ่งก็คือ เป็นสูญญากาศที่ เปิดให้กัญชาเสรี ดังนั้นคณะกรรมการ 16 คนที่ ถูกเสนอมา ผมยกตัวอย่างง่ายๆที่สอบไปทางกัญชาเสรีคือปลัดกระทรวงพาณิชย์ เป็นการแสดงให้เห็นว่าจะนำกัญชาไปสู่พาณิชย์ ที่มาอีกอันหนึ่งคือประธานหอการค้าแห่งประเทศไทย ต้องการให้กัญชามาค้า เมื่อ 191 ประเทศของโลกเนี่ย มี 195 ประเทศเขามองว่าเป็นยาเสพติด จะให้ประธานหอการค้าเอากัญชาไปค้ากับใคร ประธานอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นี่คือตัวอย่าง ดังนั้นผมจึงไม่เห็นด้วย แล้วผมก็ยังอยากให้คงไว้ ซึ่งผบ.ตร.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลขาปปส.แล้วก็อีกส่วนหนึ่งถ้ากรมปกครองท้องถิ่นท่านตัดไปก็อาจจะเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย สามพี่น้องที่ดูแลเรื่องความมั่นคงความไม่สงบ ตำรวจ ฝ่ายปกครองปปส.ที่ทำอยู่ปัจจุบันนั้น เพราะวันนี้การแพร่ระบาดของกัญชา มันเป็นการทำลายมนุษย์ ผมจึงไม่เห็นด้วยกับการแก้ของคณะกรรมการเสียงข้างมาก และผมก็อยากจะมองให้เห็นเป็นภาพสุดท้ายว่า ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะวิงวอนสภาแห่งนี้ ให้ร่างฉบับนี้ กลับไปแก้ไขใหม่ ให้มีการทำประชาพิจารณ์เพราะจากเดิมแค่45มาตรา เป็น95มาตรา อันนี้ก็เป็นความผิดแล้วคณะกรรมการคุณใช้อำนาจอะไรไปขยายมาตราเสียมากมายและที่สำคัญก็คือ กัญชายาเสพติดเป็นการทำลายมนุษยชาติเป็นการทำลายทรัพยากรมนุษย์ของประเทศไทยครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ